ใครที่มีหนี้สินอยู่ระวังตัวให้ดี เพราะอะไรนะเหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผม CoachBall วันนี้ได้มีโอกาสกลับมานะครับทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปเนี่ยในวันนี้ที่ผมตั้งใจทำนะครับ มันมีที่มาจากการที่ผมได้ทำเคส consult หลาย ๆ เคสนะครับ แล้วก็พบว่าหลาย ๆ คนนะครับพบเจอปัญหาในลักษณะแบบนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าวันนี้ครับใครที่มีหนี้สินอยู่ครับ คุณจำเป็นมาก ๆ ครับที่ต้องรีบกลับมารีวิวตัวเองสักทีนะครับ แล้วก่อนที่จะไปฟังคลิปนี้กันนะครับ ฝากทุกคนที่ได้เข้ามานะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์ที่ด้านใต้ ระหว่างที่คุณฟังคลิปอยู่ได้ด้วย เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมอย่างมากเลยครับ เรื่องที่ผมตั้งใจจะแชร์และแบ่งปันในวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนครับกำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้อยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดรายละเอียดกัน ผมอยากให้คุณเห็นสิ่งนี้ก่อนนะครับ ถ้าวันนี้ครับคุณมีรายได้เข้ามาทุกเดือนนะครับเดือนละ 100,000 บาท แต่ว่าตัวของคุณนะครับมีรายจ่ายเกิดขึ้นเดือนละ 50,000 บาทในทุกๆเดือนนะครับ เงินของคุณที่จะคงเหลือนะครับคือ 50,000 บาทต่อเดือนนะครับ และแน่นอนครับหลายๆคนครับพอคุณเหลือเงิน 50,000 บาท คุณอาจจะเอาเงินไปออม อาจจะเอาเงินไปลงทุน อาจจะเอาเงินไปทำบางสิ่งบางอย่าง ก็แล้วแต่คุณนะครับ กรณีแบบที่ 1 นี้ครับต้องบอกว่าสำหรับผมไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหา แต่กรณีที่2ครับคุณมีรายได้เข้ามาเดือนละ 100,000 บาท แต่รายจ่ายของคุณนะครับในทุกๆเดือนคือ 95,000 บาท นั่นหมายความว่าเงินคงเหลือของคุณในแต่ละเดือนจะเหลือเพียงแค่ 5,000 บาท หรือบางเดือนคุณอาจจะแบบว่ารายจ่าย 100,000 บาท พูดง่ายๆเงินของคุณอาจจะเหลือ 5,000 ก็ได้ หรืออาจจะไม่เหลือเลยก็ได้ เปรียบเทียบกับคนกำลังว่ายน้ำอยู่ตัวของคุณหรือหัวของคุณอาจจะจมน้ำบ้างหรือว่าอยู่เหนือน้ำขึ้นมาบ้างแล้วแต่ช่วงนะครับ และกรณีที่3นะครับคุณมีรายได้เข้ามาเดือนละ 100,000 บาท แต่รายจ่ายของคุณครับตกเดือนละ 200,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีเงินเก็บคงเหลือเลยนะครับ แถมที่สำคัญครับคุณยังใช้เงินเกินตัวเดือนละ 100,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ ถ้าชีวิตของคุณในปัจจุบันนะครับเข้าข่ายเกณฑ์ในแบบที่ 2 และแบบที่ 3 ผมบอกเลยครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือไปนั่งดูด่วนเลยครับว่ารายจ่ายที่คุณมีเนี่ยมันเป็นรายจ่ายประเภทไหน แล้วรายจ่ายแต่ละประเภทที่มันเกิดขึ้นนะครับที่มันบวมขึ้นมาครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ สิ่งที่คุณจะได้คือคุณจะได้นั่ง list ใน step ถัดไปครับ นั่นคือคุณจะต้อง list ในส่วนของทรัพย์สินของคุณและหนี้สินของคุณและจำให้ดีครับ อะไรก็ตามที่มันเป็นทรัพย์สินครับ มันจะเอาเงินเข้าสู่กระเป๋าสตางค์ของคุณครับ แต่ถ้ามันเป็นหนี้สินครับ มันจะดูดเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ของคุณอย่างแน่นอน นั่นหมายความว่ามันเป็นไปได้ครับที่ค่าใช้จ่ายของคุณที่มัน 95,000 บาท หรือว่าบางเดือน 100,000 บาท หรือบางเดือนเนี่ยซัดไป 200,000 บาทคือเกินตัวนะ มันอาจจะเกิดจากการที่คุณมีบ้าน บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยคืออยู่แค่ไม่กี่คน แต่คุณก็มีบ้านหลังใหญ่หลังโต ไปจนถึงมีหลายหลังเนี่ยหรอกไหมสิ่งนี้ครับมันจะกลายเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้น บางคนครับคุณอาจจะมีบ้านอยู่ 3 หลัง ซึ่งจริงๆเนี่ยครอบครัวอาจจะมีอยู่แค่ 2 คน แต่อีก 2 หลังเนี่ยเก็บเอาไว้เผื่อบางทีไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่น มันไม่ผิดนะครับแต่ปัญหาคือสิ่งนั้นมันคือหนี้สินที่ทำให้เกิดเป็นภาระสำหรับคุณ บางคนครับเรียกได้ว่า ครอบครัวของคุณอาจจะมีอยู่แค่ 2-3 คน แต่คุณดันมีรถแบบ 5 คันน่ะนึกออกไหมมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีภาระที่ผ่อนส่งอยู่มันคือรายจ่ายที่เกิดขึ้นครับอย่าลืมครับรายจ่ายแฝงที่มันยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอนคือค่าน้ำมันค่าเวลาที่แบบคุณต้องซ่อมแซมรถนึกออกไหมต่ออายุของพรบทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวข้องหรือแม้แต่บ้านของคุณมันมีค่าส่วนกลางมีนู่นนี่นั่นที่โผล่เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางคนหนักไปถึงขั้นที่ว่าเฮ้ยโอ้โหพอมีหนี้เหล่านั้นปุ๊บเนี่ยเงินเริ่มไม่พอใช้คุณเลยตัดสินใจครับว่าในเมื่อรายรับกับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันรายจ่ายของคุณมากกว่า คุณตัดสินใจที่จะไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ กู้หนี้ยืมสินส่วนบุคคล มันเลยเกิดเป็นภาระรายจ่ายเพิ่มขึ้นให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือบางคนครับรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตเนี่ยฉันหารายได้ได้เยอะฉันต้องแบบว่ารู้จักที่จะเปย์ตัวเองบ้างให้ตัวเองมีความสุขกับชีวิตบ้าง คุณก็อาจจะไปแบบออกไปทานข้าวนอกบ้านดินเนอร์ร้านอาหารหรูๆช้อปปิ้งเป็นว่าเล่นรูดบัตร credit card สิ่งเหล่านี้ครับถ้าสังเกตดีๆที่ผมพูดมามันดูดเงินออกจากกระเป๋าสตางค์ของคุณทั้งนั้นเลย สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณรับรู้ครับคือสิ่งนี้ครับถ้าเกิดว่ารายรับของคุณเนี่ยมันดันน้อยกว่ารายจ่าย สิ่งที่คุณจะต้องดูคือคุณอาจจะต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าคุณประหยัดอะไรได้บ้าง และที่สำคัญครับคุณต้องระวังการใช้จ่ายนับจากนี้ของคุณโดยด่วนครับอันไหนที่มันเป็นหนี้เลวครับคุณต้องระมัดระวังมากๆครับหนี้ที่ดีย้ำเลยนะครับมันจะสร้างทรัพย์สินให้กับคุณ แล้วทรัพย์สินนั้นจะทำให้เกิดรายได้คำว่าเกิดรายได้หมายความว่าเมื่อมันเกิดรายได้คือมี income นะครับเป็นรายได้ แต่มันอาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นคุณซื้อคอนโดเนาะมันหักค่าส่วนกลาง แต่คุณมีค่าเช่า คุณได้ค่าเช่ามานะครับคุณหักค่าผ่อนแบงก์หักค่าส่วนกลางต่างๆนานาแต่คุณยังเหลือเป็นบวก นั่นหมายความว่าเงินคงเหลือของมันเป็นบวกนึกออกปะแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนี้เลวครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ คุณอาจจะไม่ได้รายได้จากมัน หรือว่าคุณอาจจะมีรายได้จากมัน แต่รายจ่ายของตัวมันเนี่ยดันสูงกว่ารายได้ที่คุณได้รับ สิ่งเหล่านี้ครับคือหนี้เลวครับหน้าที่ของคุณคือต้องรีบจัดการหนี้เลวโดยด่วนเลยนะครับผมสรุปให้อีกทีนะครับก็คือถ้าพูดถึงหนี้ดีครับคุณเอารายรับลบกับรายจ่าย ตัวเลขของมันหักออกมาแล้วจะเป็นบวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหนี้เลวครับคุณเอารายรับหักจากรายจ่าย ตัวเลขออกมาสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นติดลบครับนั่นคือหนี้เลวครับคุณต้องรีบโฟกัสส่วนที่เป็นหนี้เลวโดยด่วนเลยครับเพราะหนี้เลวถ้าคุณเคลียร์มันออกไปได้ครับรายจ่ายของคุณจะลดลงโดยอัตโนมัติครับ3ขั้นตอนหลักๆที่คุณจะต้องทำนะครับนั่นคือคุณต้องไปวิเคราะห์นะครับหลังจากนี้นะคุณต้องไปวิเคราะห์รายรับ ลบกับรายจ่ายของคุณนะครับมองล่วงหน้าไป 12 เดือนเลยครับว่ามันติดลบหรือว่าเป็นบวกหรือยังไงมองล่วงหน้ายาวๆไปเลยนะครับอย่างที่2ครับให้คุณวิเคราะห์จากรายจ่ายที่มันบวมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายจ่ายที่มันเกิดขึ้นครับคุณต้องเอาไปวิเคราะห์หนี้สินครับแยกออกมาให้ได้ครับว่าอันไหนคือทรัพย์สินอันไหนคือหนี้สินครับ list ออกมาให้หมดครับไม่ว่ามีผ่อนกับธนาคารอยู่หรือว่าไม่มีผ่อนครับ list ออกมาให้หมดไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อนครับให้คุณเห็นทุกตัวเลยนะครับแล้วอย่างที่3ครับให้คุณครับแยกออกมาให้ได้ครับว่าอันไหนคือหนี้ที่ดีและอันไหนคือหนี้ที่เลวครับโฟกัสหนี้ที่เลวโดยด่วนเลยนะครับที่ผมอยากบอกคุณคือหลายๆคนครับที่เขาร่ำรวยมากๆเขามีหนี้ที่ดีนะเพราะหนี้เหล่านั้นก่อให้เกิดรายได้ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นนะครับและร่ำรวยมากขึ้นทำให้กระแสเงินสดของเขาเป็นบวกมากขึ้นแต่คนที่อยู่ในสภาวะที่ลำบากมันเกิดจากการที่คุณมีหนี้เลวติดตัวอยู่นะครับและหนี้เลวหลายๆครั้งมันก็บวมมากขึ้นมากขึ้นมันเลยส่งผลให้รายจ่ายของคุณโตขึ้นโตขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันครับและผมเน้นย้ำเลยครับคนที่มีหนี้เยอะครับโดยเฉพาะหนี้เลวครับระวังตัวให้ดีนะครับเพราะอะไรเนี่ยแหละครับเพราะผมเชื่อครับว่าหลายๆคนครับสภาวะปัจจุบันเนี่ยคุณก็แทบจะแบบหมุนเงินไม่ทันอยู่แล้วอ่ะเดือนชนเดือนบางเดือนถึงขั้นติดลบเนื้อออกปะแม้คุณจะบอกว่าตอนนี้คุณใช้นโยบายของแบงก์ใช้นโยบายของภาครัฐที่เขาช่วยผ่อนผันคุณจงจำไว้ครับทุกงานเลี้ยงมีวันเลิกลาครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาจะช่วยคุณก็มีวันจำกัดนะครับคุณอย่ารอให้มันถึงวันจำกัดครับวันนี้ถ้าคุณ clear cut ได้รีบ clear cut โดยด่วนครับคือมันไม่มีอะไรที่แบบคงทนถาวรนะครับผมยิ่งถึงอยากให้คุณไปดูล่วงหน้า12เดือนเลยครับคุณจะเห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นเองครับเมื่อคุณเห็นครับคุณจะรู้เองครับว่าตัวของคุณต่อจากนี้คุณควรจะต้องจัดการหนี้เลวตัวไหนหรือว่าคุณจะต้องจัดการชีวิตของคุณอย่างไงดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับหากหนี้ของคุณมันเยอะเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้เลวนะครับมันจะส่งผลต่อรายจ่ายอย่างที่ผมได้พูดไปแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับที่จะมานั่งมัวเสียดายมันนะครับอย่าเสียดายเป็นอันขาดนะครับเพราะความรู้สึกเสียดายของคุณมันเป็นเพียงแค่อารมณ์เท่านั้นคุณอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายครับแต่ผมอยากบอกที่มันแย่ไปกว่าคือการไม่ยอมเสียครับสุดท้ายคุณจะเสียมันไปทั้งหมดครับสุดท้ายคุณจะสูญเสียหนักมากๆครับคือที่ผมบอกให้คุณกลับไปเคลียร์ครับสมมุติว่าวันนี้คุณ list ออกมาแล้วคุณมีคอนโดอยู่ที่หนึ่งเนาะคอนโดอยู่ที่หนึ่งคอนโดนี้คุณเอาไว้แค่อยู่อาศัยนึกออกปะแล้วคอนโดเนี่ยสมมุติมูลค่าของมันนะครับคือ1ล้านบาทมันก็คือทรัพย์สินของคุณรูปแบบหนึ่งนึกออกไหมแต่ว่าคุณผ่อนส่งแบงค์ไปเรื่อยๆแล้วจนตอนนี้นะครับหนี้ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับมันคือตัวคอนโดเดียวกันเนี่ยนะครับหนี้ที่เกิดขึ้นคือยอดหนี้คงเหลือ 800,000 บาทแต่ละเดือนเนี่ยพอคุณไปนั่งดูแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณต้องผ่อนชำระกับธนาคารสมมุตินะครับ 7,000 บาทต่อเดือนแล้วคุณก็ติดลบอยู่นั่นหมายความว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับคุณควรจะต้อง clear cut ในสิ่งนี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้าคุณ clear cut สิ่งนี้เอามันออกจากชีวิตของคุณได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการติดลบ 7,000 บาทต่อเดือน มันจะถูกเปลี่ยนครับทำให้คุณครับได้เงินกลับมา 7,000 บาท ต่อให้คุณไปเปลี่ยนที่นอนครับมันก็อาจจะบวกเพิ่มขึ้น มันอาจจะบวกไม่ถึง 7,000 บาท แต่มันก็ทำให้กระแสเงินสดของคุณเหลือมากขึ้น คุณอยากได้แบบไหน คุณต้องเลือกครับ ไม่มีใครที่ช่วยตัดสินใจหรือช่วยเลือกแทนคุณได้ มีแต่คุณเท่านั้นครับที่ต้องเลือก มันไม่มีหรอกนะครับที่คุณจะมาบอกว่า เฮ้ย โอ้โห ฉันซื้อให้คนนั้น ซื้อให้คนนี้ ฉันขายมันไม่ได้หรอก มันดีทางใจ มันดีต่อใจนู่นนี่นั่น มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์เท่านั้นเองครับ ประเด็นคือถ้าเกิดว่าสภาวะของคุณมันติดลบ การที่คุณติดลบเนี่ยแล้วรอต่อไปเรื่อยๆ มันก็เทียบเท่ากับการที่คุณน่ะไม่มีอันจะกินนึกออกไหมประเด็นคือถ้าเกิดตัวคุณไม่มีอันจะกิน แล้วคุณจะมาบอกว่าคุณขายไม่ได้นู่นนี่นั่น มันใช่เหรอ มัน make sense เหรอครับ ลองคิดดูครับ คุณจะรอไปจนถึงจุดที่ว่าคุณไม่มีอันจะกินขนาดนั้นอะแล้วก็ถึงค่อยตัดสินใจเหรอ ตอนนั้นมันอาจจะสายจนเกินไปก็ได้ครับ อย่ารอจนวินาทีสุดท้ายครับ จัดการมันได้ รีบจัดการมันก่อนเลยครับ เพราะผมอยากบอกว่าคุณต้องรีบที่จะจัดการมันเดี๋ยวนี้ครับ ไม่ใช่เวลาอื่นอีกแล้วครับ ต้องเดี๋ยวนี้ เพราะคุณจะเห็นครับว่าธนาคารหลาย ๆ ธนาคารครับเขาเริ่มกลับมาทวงหนี้ตามระบบมากขึ้นนะครับ เริ่มกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับมากขึ้นนะครับ บางคนเขาอาจจะยังผ่อนผัน คนที่ชำระไม่ได้เขาก็อาจจะยอมครับ แต่บอกเลยครับ ถ้าเขาดู statement แล้วเขาเริ่มเห็นว่าสามารถชำระได้ เขาจะให้คุณชำระโดยทันที ดังนั้นไม่ต้องรอครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นครับ ไม่ต้องรอให้ใครเขาจะมาช่วยหรือไม่ช่วยครับ แต่คุณต้องเริ่มจากการตัดสินใจช่วยเหลือตัวเองก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอให้ตัวเองแบบไม่มีอันจะกินครับ คุณต้องรีบจัดการในสิ่งที่มันเป็นหนี้เลวสำหรับชีวิตของคุณโดยด่วนครับ และผมอยากบอกว่าสิ่งพวกนี้ที่ว่ามามันสามารถฝึกฝนได้นะตั้งแต่วันนี้เลยครับทำมันตั้งแต่วันนี้เลยครับ หรือบางคนอาจจะคิดว่าโอ้ยเดี๋ยววัคซีนก็มา ถ้าวัคซีนมารายได้ของฉันก็เพิ่ม ถามตรงๆครับ คุณคิดว่าวัคซีนมาเนี่ย ถ้ามันมาจริงๆนะในประเทศไทย คุณว่ามันจะต้องผ่านกระบวนการในการแบบฉีดเข้าแต่ละบุคคลถูกไหมกระจายจนทั่วประเทศถูกไหมคุณว่าตรงนั้นมันใช้เวลานานขนาดไหนล่ะ ถูกปะคุณจะรอเหรอ คุณจะรอให้แบบว่าสภาวะของหนี้เลวของคุณทำให้รายจ่ายของคุณมันแบบย่ำแย่จนเงินคงเหลือคุณแบบไม่มีอันจะกินขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะมันกี่เดือนเราไม่มีทางรู้เลยนึกออกไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าคุณยังรออีกครับ คุณคิดว่าเศรษฐกิจมันจะกลับมาฟื้นตัวทันทีเหรอหลังฉีดวัคซีนจบ ถ้าผมถามคุณตรงๆครับ สมมุตินะคุณได้รับวัคซีนแล้ว คุณจะตัดสินใจออกไปช้อปปิ้งออกไปเที่ยวต่างประเทศทุกอย่างใช้ชีวิตตามปกติทันทีเลยเหรอ ผมเชื่อครับว่าคนส่วนใหญ่หลายๆคนครับ คุณน่าจะรอจังหวะแน่ๆครับ คุณน่าจะรอดูท่าทีรอจังหวะก่อนว่าเฮ้ยมันปกติแล้วจริงหรือเปล่า เพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดมันคือโรคระบาดนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นโรคระบาดนั่นหมายความว่าคุณมีความเสี่ยงอยู่แล้ว คุณคงไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ออกไปลุยข้างนอกแบบเต็ม steam เหมือนแต่ก่อนอย่างแน่นอน และอย่าลืมครับว่าไลฟ์สไตล์ของผู้คนครับมันเปลี่ยนไปแล้วครับจากโควิดที่ผ่านมาครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างจะไม่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ซึ่งต่อให้สภาวะตรงนั้นครับมันผ่านการฉีดวัคซีนรายได้ของคุณยังแบบพอประคองตัวทรงๆอยู่ได้ มันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่จงอย่าลืมครับว่าถ้าเกิดว่ากรณีที่ผมพูดถึงคือเงินของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีกินอยู่แล้ว คือแทบจะไม่พออยู่แล้ว หรือว่าบางคนหนักไปถึงขั้นติดลบเลยนะครับ นั่นเท่ากับว่าคุณจำเป็นอย่างมากนะครับที่คุณจะต้องแก้ปัญหาหนี้เลวของคุณโดยด่วน คุณอาจจำเป็นที่ต้องไปพูดคุยกับคนในครอบครัว คนที่เขาเกี่ยวข้องกับหนี้เลวตัวนั้นครับ ให้เขาเห็นทั้งตัวเลขในสิ่งที่คุณคิดครับ เห็นถึงความเป็นจริงครับ ช่วยกันแก้ไขหาทางออกครับ ไม่ใช่หมักหมมปัญหาเก็บเอาไว้กับตัวครับ เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกครับว่าหลังจากนี้ 3-6 เดือน มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรากันแน่ แต่สิ่งที่คุณสามารถทำได้คือเตรียมตัวเองครับให้ดีที่สุดครับ เตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าคุณไม่ทำครับ คุณก็จำเป็นครับที่ต้องยอมรับชะตากรรมของคุณครับ คุณก็จำเป็นครับต้องใช้ชีวิตตามยถากรรมครับ ปล่อยไปตามเวรตามกรรมครับ แต่ทั้งหมดผมอยากบอกว่าคุณเลือกได้นะ สุดท้ายและท้ายที่สุดครับ ผมหวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีหนี้เลวทั้งหลายครับ และผมหวังว่าคุณจะเอา concept หรือหลักการที่ผมให้คุณไปครับ รีบเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณโดยด่วนเลยครับ และแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณติดปัญหาตรงจุดไหนครับ คุณสามารถทัก LINE แอดที่ผมทิ้งไว้ตรงแคปชั่นเอาไว้ได้นะครับ อย่าลืมครับ เอาทุกแนวคิดทั้งหมดนี้ลองเอาไปทำดูครับ เพื่อตัวคุณเอง เพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ